พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉันกิตภักษ์หัชลีละหาอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรียกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสำหรับสุภาพสตรี หลายๆท่านนะคะก็เป็นกังวลค่ะ กลัวว่าวันเวลาที่เราจะเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยเราจะเจอปัญหาสุขภาพยังไงบ้าง เราจะมีอาการปวดท้อง หรือว่ารอบเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าจะมีเรื่องของช่องคลอดแห้งนะคะ ระบบตกขาว วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่มีความสุขนะคะกับวัยที่ผ่านมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่าวันนี้เธอมีความสุขกับการที่เป็นวัยทองยังไงบ้างนะคะ เรียนเชิญพบกับคุณพี่นิตยาชำนาญสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณพี่นิตยานะคะ ก็ตอนนี้เราคุยกันเลยนะคะ ว่าเราเข้าสู่วัยทองกันแล้วนะคะ รบกวนถามนิดนึงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะกับวัยที่ผ่านมาตอนนี้ห้าสิบสี่แล้ว หลังจากที่เรียกว่าหมดรอบเดือนไปแล้ว
หลังจากที่ที่หมดรอบเดือนแล้วก็ได้ได้คือได้มาเจอคีโอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ทานคีโอมาก็ก็หลายเดือนหลายปีนะคะที่ทานมาต่อเนื่อง แล้วทานแล้วตัวตัวเองมีปัญหาเรื่องเรื่องมดลูกอะเรื่องสุขภาพตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
คือมดลูกไม่ดีนะคะ แล้วก็มีตกขาวแล้วก็ช่วงที่จะตัดมดลูกก็สิบปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อนี่ตัดมดลูกแล้วเหรอคะ
ตัดมดลูกแล้วค่ะ ตัดมดลูกแล้ว
ตัดมาเป็นสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนหน้าที่ว่าเอ่อตัดมดลูกเนี่ยเพราะเหตุใดถึงต้องมีอาการถึงต้องขนาดต้องหาหมอผ่าตัดมดลูกอะคะ
อืมมีตกขาวนะคะ แล้วก็ปวดท้อง
อืม
ปวดท้องเมนมาก
ค่ะ ค่ะ
ปวดท้องช่วงที่ยังไม่หมดเมนนี่จะปวดมากเลยที่ช่วงที่มดลูกเราไม่ดีนะคะ
อืม
ช่วงที่มีปัญหามดลูกก็ปวดท้องแล้วก็เป็นเมนก็ปวดมากๆเลย แล้วทีนี้ก็ไปตรวจหมอ
ค่ะ
หมอบอกว่ามันเป็นซีสต์ที่ ที่มดลูกอะค่ะ
ค่ะ
ก็หมอก็บอกว่าต้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วก็หมอก็นัดผ่านะคะ หลังจากที่ผ่าแล้วก็มา มารู้จักกับบริษัทจอยแอนคอยนะคะ
ค่ะ
ก็มารู้จักกับจอย บริษัทจอยแอนคอย ก็ได้มาเจอคลีโอเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทานคลีโอมาตลอดนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ารู้ว่าตัวเองไป
ค่ะ
ไปฟังบรรยายแล้วจะรู้เรื่องคลีโอนี่ว่ามัน มันเกี่ยวกับมดลูกตัวเอง เพราะตัวเองก็คือกลัวนะคะ กลัวจะเป็นมะเร็ง
คือ อ๋อค่ะ
นะคะ จะเป็นคนกลัวมาก
คือครีโอต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้นี่เป็นเรื่องของเอ่อผลิตภัณฑ์เสริมนะคะที่ช่วยเรื่องของเอ่อดูแลระบบภายในของสุภาพสตรีนะคะตัวนี้คือเราบอกว่าเราไม่ได้รักษานะแต่เราสำหรับว่าดูแลนะคะแต่ว่าเราดูแลตัวเองแล้วเราก็มีตัวนี้เสริมด้วยนะคะแล้วก่อนหน้านี้พอเรารู้ว่าเราเอ่อมีปัญหาเรื่องของต้องไปผ่าตัดอะไรเนี่ยได้แล้วมีทานผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยไหมคะ
ใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ ช่วงแรกๆนะคะ ก็มี มียาน้ำสมุนไพรหยงเหิงก็ทานอยู่นะคะช่วงที่เขารู้จักกับบริษัทจอยแอนคอยก็ทานมา
อืม ค่ะคือ
แต่ว่าคือ คือไม่มั่นใจว่าจะ
มีอยู่แล้วก็เลยทานด้วย
จะ ดีอยากจะเพิ่ม อยากจะได้ผิวพรรณ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคนที่ผ่าตัดมดลูกไปข้างนึงแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ทานแล้วผิวสวย
ถ้าไม่ ไม่ทานตัวอื่นอาหารเสริมเยอะๆเนี่ยจะเหี่ยวจะย่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อใช่ๆๆๆจะจะได้ยินมาเหมือนกันเหมือนกับฮอร์โมนเราเอ่อไม่สมบรุไม่สมดุลกันใช่ไหมคะก็ทานน้ำยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงล่วงหน้าด้วยเพราะว่าก่อนที่เอ่อจะมีคลีโอก็จะมีตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็ทานคู่กัน
จะเป็นคนกลัว ใช่ค่ะ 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 ทานควบคู่ค่ะ
ทานควบคู่กันนะคะ
แต่ว่าช่วงทานคลีโอนี้แรกๆนะคะ ทานแล้วรู้สึกว่ามันจะบีบมดลูกอะ จะทำให้เราแบบรู้สึกบีบตรงที่เรามีแผลผ่าตัดนะคะ
อืม อาค่ะ
จ้ะ ก็ทาน ทานแล้วก็ไม่เอะใจ เพราะว่าฟังฟังบรรยายก็
เป็นนานไหมคะ
ก็ ก็หลายวันค่ะ
หลายวัน
ก็ร่วมอาทิตย์นะคะ ทานแล้วก็จะเกิดอาการแบบว่าตอบรับว่าเออมันรู้สึกว่ามันเจ็บนะคะ เจ็บที่
ค่ะ
ที่ ที่ท้องน้อยเราอะค่ะ
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าไปทำ ไปฟังบรรยายแล้วว่าน่าจะ น่าจะทานต่อเนื่อง เพราะว่าฟังแล้วว่ามันดีสำหรับมีการตอบรับ
เหมือน
ก็เลยทานต่อเนื่องค่ะ
ค่ะเหมือนเป็นอาการเบื้องต้นของของให้เขาขับของเสีย
ทานต่อเนื่องมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นอาการที่เรียกว่าเราเราเรารับได้แล้วเราคือสบายๆไม่ได้มีแบบภาวะที่แบบน่าวิตกอะไรคือไม่ได้กลัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
จ้ะ แล้วก็เลยทานต่อนะคะ ก็ทานต่อมาตลอดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันได้ผล <chuckles> ตอบตามมาได้หลายอย่าง ก็คือ
อืมเป็นไงบ้างคะ
หนึ่ง เรื่องหน้าอก <chuckles> หน้าอกจะเพิ่มมากเลยนะคะจะจะเยอะขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะ
ค่ะ
จะดูว่าผิวพรรณด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้า อ่า จากเป็นคนที่เมื่อก่อนนะคะ พูด พูดกันแบบ ที่ว่าหน้าอกตัวเองนี่จะเป็นคนที่มีหัว
ค่ะ
หัวนมที่นะคะ พูดง่ายๆ
อ่า
จะคล้ำมากเลยนะคะพอทานคลีโอเข้าไปแล้วเป็น
อ่าก็คือ สีไม่สวยใส
ใช่ค่ะ
นะคะ
พอทานเข้าไปแล้วจะแบบเป็นสีชมพู
โอ้ ตอนนี้เป็นสีชมพูแล้วด้วย
ค่ะ
โอ้ เป็นที่อิจฉาของหลายๆท่านเลยทีเดียว
แล้วก็มันได้ได้ของแถมอะค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นไซส์นี้ แสดงว่าเมื่อก่อนเล็กกว่านี้
ไม่ค่ะ เล็กกว่า
ตอนนี้ต้องเพิ่มขนาดไซส์แล้ว
สาม สามสาม ตอนนี้ สามสิบห้า ย่าง สามหก
ว้าวเพิ่มคัพด้วยแต่ชุดชั้นในคงต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะคุณพี่
ก็ต้องเพิ่มคัพด้วยค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนนี่
นะคะ
สาม ครั้งแล้ว
เปลี่ยนไปสามครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่ท่านแรกนะคะ ที่ได้คุยกันแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนคัพชุดชั้นใน เสื้อชั้นในนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ทานคลีโอ ส่วนใหญ่จะบอกเลยว่าสัปดาห์แรกๆใช่ไหมคะพี่ที่รู้สึกสัปดาห์แรกที่ได้ทาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะรู้สึกว่า
รู้สึกว่าอะไรมันเปลี่ยนใน ในร่างกายเราถ้าทานแล้วจะรู้ด้วยตัวเองค่ะ
ในร่างกาย ค่ะ โอ้โห นี่
ก็ ก็คิดว่านะคะ คลีโอนี้
พอใจมากเลย
จะ จะพอใจตรงที่ว่า
ค่ะ
โอเค ส่วนอื่นพอใจหมดเลย แต่หน้าอก <chuckles> มันเยอะมาก <chuckles> อยากจะแบ่งให้คนอื่นบ้าง
ตอนนี้เยอะไปแล้ว โอ้โห คนอื่นเขาอยากได้นะคะ เขาอยากได้มีบึ้มบึ้ม คุณพี่บอกว่าพอแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่อกไข่ดาวนะ ท่านผู้ชมคะที่ได้รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องว่าอกเล็กนะคะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่น่าหนักอกหนักใจแล้วนะคะ ครีโอนอกจากจะช่วยเรื่องของระบบภายในของสุภาพสตรีแล้วนะคะ เรื่องปัญหานะคะ เรื่องหน้าอกนะคะ อกเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปนะคะ รวมทั้งเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ
ใช่ค่ะได้
เพราะเรามีฮอร์โมนเอ่อเรียกว่าสารสกัดจากถั่วเหลืองค่ะนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของสุภาพสตรี เพราะนั้นมันก็จะประกอบกันเบ็ดเสร็จนะคะมีคอลลาเจนด้วยนะคะ เรื่องของผิวพรรณและเรื่องของวิตามินซีหลากหลายเลยนะ
ค่ะ
สารสกัดจากมะเขือเทศก็ดี ผงแครอทก็ดี เพราะนั้นนี่ตอบโจทย์เลยนะคะว่าทำไมถึงได้สวยใส แล้วพอหลายๆคนเห็นเราสวยใสนี่คนที่บ้านว่าไงคะ
คนที่บ้านก็บอกว่าแปลก
มีทักมั้ยเอ่ย
ทำไมเอามาจากไหน ทำไมเยอะจัง อะไรเงี้ย
อ๋อ
<chuckles>
ตอนนี้ต้องบอกว่าเยอะเกินไปตกลงชมหรือไม่ชมคะเนี่ย นะคะ
เขาบอกว่าเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพ่อแม่ให้มาเยอะจังเลยนะ
อ๋อค่ะ
แม่ให้มาเยอะก็เลยบอกเขาไปอย่างงี้นะคะ แต่ว่าตัวเองรู้ว่า
ค่ะแต่เรารู้เองอ่า
ว่ามันเยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ จากเมื่อก่อน เห็นบอกว่า เอ่อ ปกตินี่เขียนไว้ข้างกล่องว่ารับประทานหนึ่งครั้งก่อนนอนหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด แต่ตอน
แต่ทราบว่า
สองเม็ด
ทานสองเม็ดก่อนนอน ใช่ไหมคะคือเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยกล่องแรกเลยคือสองเม็ดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือสบายๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่รู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาคือผิว
ไม่ค่ะ ผิว
นะคะ คุณพี่ดูใกล้ๆเนี่ยผิวจะใสมากนะคะ
แล้วก็ ค่ะผิวแล้วก็มดลูกก็โอเคนะคะก็ผิวพรรณก็ดีขึ้น
มดลูกโอเคขึ้น ผิวพรรณก็ดีขึ้น ตอนนี้อาการตกขาวนี่ยังมีอยู่ไหมคะ
ตกขาวไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีเลยตั้งแต่ทานคลีโอมา
จากเมื่อก่อนนี่เริ่มก่อนที่ทาน
เมื่อก่อนมีเยอะมากค่ะมีเยอะนะคะช่วงที่จะผ่าตัดมดลูกเนี่ยจะเยอะมากนะคะ
ยังมีอยู่นะคะ ค่ะ แล้ว แล้วอาการเนี่ยเป็นยังไงคะ มีกลิ่นหรือว่ามี
มันจะมีกลิ่นด้วยนะคะมีกลิ่นใช่ค่ะ
มีกลิ่นด้วยอ๋อ
มีกลิ่นด้วย แต่พอเจอตัวนี้แล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ทานต่อนะคะ
ค่ะ มีกลิ่นแล้วมี
ค่ะ
ม เป็นเมือก ๆเป็นเขียว
อืมใช่ค่ะใช่
ๆไหมคะ หรือว่ากลิ่น
คือไม่ไม่น่าจะ
เมือก ๆธรรมดา
ไม่อยากจะเข้าใกล้ใครอะค่ะ ช่วงแรก
อ๋อ
ๆ ก็คือต้อง
คือทุกอย่างมาเบ็ดเสร็จเลย
บางทีตกจนได้ใส่ ใช้ผ้าอนามัยเคยเป็นถึงขนาดนั้น
ค่ะ อืม แสดงว่าเยอะมากนี่คืออาการของคนที่มีปัญหาเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่มดลูก
วัยทอง ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็คือว่าเหมือนกับเขาจะลุออกมา
ใช่ค่ะ
เขาจะแบบขับออกมา แต่ว่าก็ยังไม่หมด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่หลังจากที่พอได้ทาน
ยังค่ะยัง
คลีโอ แล้วถึงจะเรียกว่ารู้เลยว่า
ใช่ค่ะ ว่าตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรที่
ระบบ
ที่น่าเป็นห่วงเลย
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วระบบ
ค่ะประทับใจ
สตรี ระบบภายในของเรารู้สึกสะอาดขึ้น
ค่ะใช่
โอ้นะคะ หลายๆท่านนะคะที่ตอนนี้เข้าสู่ภาวะวัยทองนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจแล้วค่ะ มันเป็นเพียงเรื่องจิ๊บๆที่มาแล้วก็จะผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะในช่วงที่สองค่ะ พบกับสิ่งดีๆสักครู่ค่ะ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coy โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด